แตรหน่อย แป๊ดแป๊ด
ไฟบ่มีหรอก ตัดแล้ว
ไฟ
แบตมันเสียบ เดี๋ยว
เปลี่ยนไซส์ใหญ่เลย อันนี้มันเล็กไป
ไม่ อยู่บ้านก็มี รุ่นเดียวกันอยู่บ้าน ซื้อไว้แล้ว
เดี๋ยวให้พี่คัดเอกสาร ส่งมอบหนึ่งคันนะครับ วันนี้ลูกค้าลำปลายมาศมารับเองนะครับ PC 60นะครับ คันนี้เช็คชุดเล็กนะครับ เกียร์ ปั๊ม แล้วก็ค้างอูนะครับ เอาหม้อน้ำไปผ่าเปลี่ยนวาล์วน้ำให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นฝาสูบให้ใหม่ครับ กับลูกยางซีลวาล์วนะครับ เก็บงานแก้ไขงานแก้ไขระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ น้ำมันไฮให้ใหม่หมดนะครับ พร้อมกรอง ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้การสนับสนุนสินค้านะครับของจำ นะครับขอบคุณที่ติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทางกลุ่มทางเพจ แล้วก็นะครับหน้า Facebook ของจำมะฮ้อนนะครับ สนใจนะครับ สเต็ปชุดเล็กมีงบเท่าไหร่โทรมาคุยกับจำมะฮ้อนนะครับ สเต็ปไม่ถึง 200,000 ก็มีนะครับ ตามงบลูกค้าได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0910206555 นะครับ หรือมาดูสินค้านะครับได้ที่เลี่ยงเมืองสุรินทร์นะครับ ถนนสายสุรินทร์จอมพระออกจากเมืองสุรินทร์มา 5 กิโลนะครับ อยู่เลยแยกไฟแดงเลี่ยงเมืองใหม่นะครับ เข้าซอยบ้านแกน้อยลงมา 200 เมตรเลี้ยวซ้ายนะครับ อู่อยู่กลางทุ่งนานะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ